สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปจะได้กระจายค่ะ คลิปนี้นะคะรวมสามลาวนะคะ ของวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ ลาว Vip ลาวสามัคคี Vip และลาวสตาร์ Vip นะคะ ผลของเมื่อวานนะคะ ตัวเจาะต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะ ลาว Vip นะคะ ได้วิ่งรูดที่แปดค่ะ ตารางเข้า สามแปดแปดสาม นะคะ ลาวสามัคคี Vip นะคะ ได้กันไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะคะ ตารางเข้าที่หนึ่งสองค่ะ ลาวสตาร์ Vip นะคะ ได้กันไปที่วิ่งรูดห้านะคะ ส่วนสายเจาะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบค่อยจดไว้แคปไว้นะคะ มาตามต่อค่ะของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ลาว Vip ลาวสามัคคี Vip และลาวสตาร์ Vip นะคะ ของวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้จ้า หรือเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ วันนี้แนวทางฮานอยก็เลขทูบนะคะ เด้งเด้งเด้งเลยนะคะ วันนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า